สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้กะ สองสามมื้อมานี่กะยุ่งฝนตกแฮงคู่มื้อจ้า มื้อนี้กะไคแน่ หยุดไปจักหน่อย ดินกะยวบเบิดเลยจ้า เละเทะหมด ต้นบักหุ่งกะ มื้อนี้ก็ต้องเฮ็ดไม้ปักหลักเพิ่ม ก็ยังบ่เสร็จจ้า เมื่อยอยู่นี่ เดี๋ยวใส่เบิ่งนะจ้า เนี่ยจ้า มือสมัครเล่น เฮ็ดหลักผูกต้นบักหุ่งไว้จ้า นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ปัญหาเยอะจ้าช่วงนี้ ไหนจะเชื้อรา ไหนจะเพลี้ย ใบก็ด่างๆ เนี่ยจ้า มื้อนี้ก็อาจจะได้พ่นตัวแบคทีเรียเชื้อรา พ่น เนี่ยจ้า ก็ต้องเฮ็ดเสาปักไว้แบบนี้ บ่ค่อยมีเวลาจ้าช่วงนี้ ยุ่งอยู่กับต้นบักหุ่งนี่ล่ะ นี่ขนาดปลูกบ่หลายนะ จั่งว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะ ปลูกหลายบ่ได้จ้า ที่เขาเฮ็ดหลายๆ ก็คือต้องมีคนงานเนาะ ของเฮาก็ปลูกเองจ้า ดูแลเอง บ่มีคนงาน เนี่ยจ้า เพลี้ย เพื่อนๆ เห็นเพลี้ยบ่ เนี่ยจ้า นี่ก็คือเพลี้ย เกาะอยู่ตามลูกจั่งซี้ล่ะจ้า เทิงเพลี้ย เทิง โอ้ย หลายสิ่ง ทั้งต้นจะล้ม สาละวนอยู่กับการปักหลักต้นบักหุ่งจ้า ไปตัดไม้ไผ่มาแล้วก็ได้มา นี่ก็ล้มมื้อเช้านี่จ้า ต้นหนึ่ง นี่ยังค้ำไว้อยู่ เดี๋ยวจะได้ยกขึ้น ต้องหาคนมาซอยยกขึ้นจ้า ยกขึ้นแล้วค้ำใหม่ เพราะว่าต้นทันได้หักเนาะ ก็แค่เอนลงมาซื่อๆ ก็อาจจะยังโอเคอยู่ ฝนตกมากอะเป็นเชื้อราจ้ะ ค่อนข้างมีปัญหาหลายทุกสวนเลยจ้ะตอนนี้ มีปัญหาเรื่องเชื้อรา บ่รู้จะกำไรขาดทุนก็สู้กันไปจ้า ให้มันพ้นฝนช่วงเดือนพฤศจิกาจนไปถึงประมาณเกือบมกราโน่นแหละจ้ะ 2 เดือนนี่ก็จะหนักหนาสาหัสอยู่กับฤดูฝน ตอนนี้บักหุ่งก็เริ่มสุกก็เริ่มได้ขายบ้างแล้วจ้ะ ช่วงเฮาได้ขายก็ราคาก็ลงพอดี เฮาบ่ได้ปลูกช่วงแพงเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นก็รอต้น หลายสิ่งจ้ะ มันบ่พร้อมก็เลยบ่ได้ปลูก ถ้าผู้ใดอยากปลูกบักหุ่งให้ได้ช่วงแพงก็ต้องปลูกช่วงประมาณปลายปีจ้ะ ให้มันได้ไปเก็บช่วงประมาณเดือนกรกฎาเนาะ เดือนกรกฎาก็จะเป็นช่วงที่บักหุ่งราคาพุ่งพรวดจ้ะ แพง แก้ไขกันไปจ้ะ ใบเหลืองๆนี่ก็คือเพลี้ยแป้งค่ะ อยู่ใต้ใบ ฉีดบ่ได้เพราะว่าฝนตก ปีนี้ต้นเอนหลายจ้ะ ได้ผูกเกือบทุกต้นเลยเนี่ย ก็พยายามจะผูกให้ครบทุกต้น รีบเร่งเฮ็ดอยู่จ้ะ ให้ทันฝน มื้อนี้พอมีแสงแดดเนาะ ไคแน่ โอเคเด้อจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาอัปเดตกันอีกเทื่อเนาะ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า